สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวนองพาพี่น้องมาชมสวนทุเรียนเมืองจันทน์เนาะครับเนาะเบิ่งเลย นี่ก็เป็นพันธุ์หมอนทองนะครับเด้อหมอนทอง ใส่ใหญ่ๆบิ๊กๆเลยครับผมมีแตาลูกละ ห้าโลถึง ประมาณห้าโลหกโลครับพี่น้องเบิ่งหน่วยเพิ่นเนาะครับเนาะ นี่ครับ งามแฮงครับพี่น้อง บ่าวนองมาเมืองจันทน์ก็เลย อดถ่ายภาพ ให้พี่น้องเบิ่งบ่ได้เนาะครับเนาะเพราะว่า ทุเรียนเพิ่นหน่วยใหญ่แฮงครับผม ตาออนซอน แล้วก็ เลยจับภาพมาให้มาฝากมาต้อนพี่น้องเนาะครับเนาะพอได้เบิ่งได้ชม สวนทุเรียนเมืองจันทน์นำกันครับผม เพราะว่าบ่าวนองมาเมืองจันทน์ ก็พลาดบ่ได้ก็คือสวนทุเรียนเนาะครับเนาะ นี่ครับ สวนทุเรียนเมืองจันทน์ บ่าวปามสาวตักนี่ครับเพิ่นก็มานำเนาะครับเนาะเราก็มาเมืองจันทน์แล้วก็อดถ่ายสวนทุเรียน ให้พี่น้องเบิ่งบ่ได้ครับผม สุดยอดครับผม